อันนี้คือเส้นทางเก่านะครับที่ไปวัดภูนะครับ วัดภู อันนี้เดินเท้า เดินเท้าก็สะดวกอีกแบบ พออยากไปไหนก็ไป ช้านิดนึง แต่ว่า เราไม่จำเป็นต้องย้อนกลับมาเพื่อจะเอารถก็ได้ เพราะเราเดินเขา อันนี้ก็คือทางลัดขึ้นวัดภู วัดภู ถ้าแก่ตัวลงกว่านี้ก็คงเดินมาไม่ได้ ก็คงให้ลูกหลานขี่มอเตอร์ไซค์มาส่ง เพราะแค่นี้เราก็เดินเหนื่อยมากเลย